เจอใครไม่เจอครับเจอเทพบุตรหงส์ทองนะสี่กีจากพี่น้องทางเทศบาลตำบล
ออ
ออกมาแล
กมาแล้
้
ว
ว
พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋ากรรมการไม่รอช้าบอกว่าให้เรือคู่ที่10ปล่อยออกมาก่อนร่องน้ำสีแดงๆฝั่งประเทศไทยเรือสิงห์อีสานจากจอมนางอำเภอโพนพิสัยหนองคายใส่กับเทพพระบุตรหงเอ๋ยหงทองหงเอ๋ยหงทองร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินจากเทศบาลตำบลหาดคำผู้ใหญ่เลืองฤทธิ์จันทบุรีส่งเข้าร่วมแข่งขันมาเที่ยวนี้เขาบอกว่าสิงห์อีสานสิงห์อีสานเปิดผายแรงจะแซงได้หรือไม่ได้
บอกว่าจะแซงได้หรือไม่ได้จับตาดูให้ดีออกมาแล้วตอนนี้ประมาณหนึ่งระยะหนึ่งช่วงทางยังดูดีกว่ายังเสมอกันอยู่ยังดูดียังสูสีอยู่ดูกันไม่ออกบอกกันไม่ได้พลาดท่ามาแล้วหนึ่งเที่ยวสำหรับสิงห์อีสานโดนเจ้าแม่บัวลอยหอมแก้มขาลอยไปแล้วหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้เจอใครไม่เจอเจอไอ้หนุ่มรูปงามในนามของเทพบุตรหงส์ทองสี่กีจากเทศบาลตำบลหาดคำไล่บทไล่อัดไล่ฟัดกันมาต่างพายต่างพายระเบิดระเบ้อต่างพายอย่างประเจิดประเจิดเข้ามายังดูกันไม่ออกยังบอกกันไม่ได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันงูเห็นตีนไก่ไก่เห็นนมงูว่าอะไรเป็นใครอะไรเป็นใครตอนนี้ยังไม่เปิดผายแรงใส่กันยังไม่เปิดผายแรงใส่กันยังผายแบบประนีประนอมถ้อยทีถ้อยอาศัยแต่บอกว่าฝีพายดีต้องอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงจะเปิดผายแรงแสงออกมาแล้วจ้า
เอาละเว้ยดูสิว่าเรือน้องใหม่ในน้ำเรือจักรินนาวาจากพี่น้องชาวขออภัยครับในน้ำเรือดีสิงห์อีสานสิงห์อีสานต่างคนต่างหนีครับขอโทษขออภัยล่องน้ำน้ำเงินฝั่งนู้นเรือเทพพระบุตรหงทองสี่กีในน้ำเจ้าภาพร่วมจะอยู่ล่องน้ำน้ำเงินฝั่งนู้นครับพายกับเรือดีในน้ำสิงห์เอ้ยสิงห์อีสานค่อยๆเปิดกลุ่มคุมเชิงกอดขอเรือดีในน้ำเทพบุตรหงทองมาแล้วจ้า
พายแบบนี้ก็แบบรู้ไส้รู้พุงเกาะกลุ่มเชิงไก่เห็นที่งูงูเห็นต้มไก่โบราณว่าไว้จำได้ไหมน้องพี่จะรักกันดื่มอย่าลืมฟังก่อนตอนนี้จะกอดกันจุ๊บกันแปลงไฟอย่างนี้จะจุ๊บตั้งดีจะได้ไม่เป็นกี่วันนะจะเป็นการร้องเพลงนี่คือการพายเรือนะครับขณะนี้สิงห์อีสานเริ่มบทเริ่มบัดขึ้นมาสิงห์อีสานดูดีอยู่นิดว่ายังไงว่ายังไงเทพบุตรซีจีว่าสนามนี้ถูกโฉลก จะมีคะแนนเพื่อเข้าไปเล่นถ้วยกอได้หรือเปล่า
เอาจะถ้วยกอได้หรือเปล่าต้องถามเขาละสิงห์อีสานก็บอกว่าเรือดีของอดีตนายกบัญญัติบูชาคุณพลพิสัยก็บอกว่ามาดีเที่ยวนี้ก็พลาดท่ามาให้สาวงามแห่งเจ้าแม่บัวลอยโพนสามมาแล้วเที่ยวนี้จะทำคะแนนให้กับตัวเองเพิ่มเติมมาได้อีกหรือไม่ต้องถามเขาละหนุ่มหน้ามนคนรูปงามในนามของเทพพระบุตรหงทอง
อ้าวเทพพระบุตรหงทองมีเท่าไหร่ต้องใส่ใส่ใส่ว่ายังไงฝีพายจากพี่น้องบ้านหาดคำมีเท่าไหร่ใส่ถ้าไม่ใช่นั้นจะแพ้ในพาดเที่ยวนี้ต้องกลับบ้านก่อนเวลาอันสมควรแต่บอกว่าสิงห์อีสานสิงห์อีสานจากพลพิสัยบอกว่าจะขอเป็นที่สองจะขอเป็นที่สองไม่แน่ถ้าเจ้าแม่บัวลอยพลาดท่าในเที่ยวและต่อไปนี้อาจจะเป็นงูกินหางก็ได้มีคะแนนเท่ากันแต่บอกว่าตอนนี้จะขอมีชัยไว้ก่อนมีชัยไว้ก่อนว่ายังไง สิงห์อีสานเปิดผายแรงแซง
หนี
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 เทพบุตรหงทอง
จี้
เทพบุตรหงทอง
จี้
และแล้วเรือทั้งสองลำก็ไหล เข้า
เส้น
เส้น
ชัย
ชัย
ครับผลการตัดสินในเรือคู่ ที่ 10 ในรายการครับล่องน้ำแดงสิงห์อีสานล่องน้ำน้ำเงินเทพบุตรหงส์ทองกรรมการชักธงแดงสิงห์อีสานเป็นเรือชนะครับสิงห์อีสานเป็นเรือชนะครับพี่น้อง ครับขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับ